อ่าบอสครับนี่จะเป็นรายการสรุปของโครงการเรานะครับ ส่วนด้านหน้านี่จะเป็นรายละเอียดค่าจ้างต่างๆแล้วก็จำนวนแรงงานของเราครับ
อืมครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ
ครับ
ที่รัก เครื่องทำน้ำอุ่นเสีย ฉันจะอาบน้ำก็อาบไม่ได้เลย คุณช่วยตามช่างให้ฉันหน่อยนะ
อ๋อ ได้ครับ แต่ตอนนี้ผมยุ่งอยู่อ่ะเดี๋ยวผมจะหาช่างให้นะ ครับ ครับ คุณอาม ผมขอรบกวนคุณหน่อยสิ คุณหาช่างแล้วพาไปที่บ้านผมที
ครับบอสได้ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับ นี่ครับบอส
ครับ
คุณการครับ อยู่บ้านไหมครับ มีคนอยู่ไหมครับมีใครอยู่บ้านไหมครับ
อ้าว นี่บอสให้นายมาเหรอ
ใช่ครับ คือว่าบอสให้ไปหาช่างซ่อมมาดูให้อะครับแต่ว่า ไม่มีเลยครับผมก็เลยอาสามาดูเอง
อ๋อ งั้นเข้าไปข้างในก่อน
ครับ
โอ๊ยอุ๊ย ขอโทษนะ ฉันกะจะเอาน้ำมาให้นายน่ะ
ไม่เป็นไรครับ คือว่าเครื่องทำน้ำอุ่นของคุณเนี่ยสายไฟด้านในมันขาดนะครับ เดี๋ยวผมออกไปซื้ออุปกรณ์มาซ่อมให้นะครับ
อ๋อ ขอบใจมากนะ
ครับ
ผมอยากให้คุณดูตรงนี้ให้ผมหน่อยนะครับ
อ๋อได้ครับบอส
สักครู่นะครับ
ฮัลโหลที่รัก วันนี้คุณกลับมาเร็วหน่อยนะ ฉันรอทานข้าวอยู่ค่ะ
เออคุณพอดีว่าวันนี้ผมยุ่งอ่ะผมมีนัดคุยโปรเจกต์กับลูกค้าคนสำคัญอ่ะ คุณกินก่อนเลยนะ
คุณลืมไปแล้วเหรอคะว่าวันนี้วันอะไร
วันอะไรเหรอ
ก็วันเกิดฉันไง คุณเป็นคนสัญญากับฉันเองนะว่าจะกลับมาทานข้าวกับฉันน่ะ
คุณผมขอโทษจริงๆนะ โปรเจกต์นี้มันสำคัญของผมมากเลย งั้นเดี๋ยวผมให้คุณอาไปแทนนะ
ไม่รู้แหละ ฉันไม่สน ยังไงคุณก็ต้องกลับมาให้ได้
เดี๋ยวก่อนสิคุณคุณ คุณอาร์ม ผมรบกวนคุณหน่อยสิ คุณไปซื้อของขวัญแล้วเอาไปให้ภรรยาผมที่บ้าน เดี๋ยวผมโอนเงินให้
ได้เลยครับบอส
ขอบคุณครับ
อ้าว นี่นายมาได้ยังไงเนี่ย
คือว่าบอสเขาติดธุระครับ ก็เลยให้ผมมาแทน แต่ว่าผมไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรมาให้คุณก็เลยซื้อเค้กมาแทนนะครับ ทำไมเหรอ เห็นหน้าผมแล้ว ผิดหวังขนาดนั้นเลยเหรอ
อ๋อ เปล่า เข้ามาข้างในก่อนสิ
ครับ
ฉันต้องขอบใจนายมากเลยนะที่อุตส่าห์เสียเวลามาหาฉันน่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ชนแก้วเถอะ
เรามาเป่าเค้กกันเถอะครับ
เอาสิ
สุขสันต์วันเกิดนะครับ
ขอบใจนายมากเลยนะ
วันนี้เป็นวันเกิดของคุณการ หมดแก้วเลยครับ
อามเดี๋ยวนายดื่มไปก่อนเลยนะ ฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อน
ไหวไหมครับ เออผมชอบคุณนะครับ ชอบตั้งแต่วันแรกที่ผมเจอคุณเลย
นายพูดอะไรของนายเนี่ย
คุณรู้ไหมว่า คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากเลยนะ
นายจะทำอะไรอ่ะ อย่านะ ถ้าเป็นต่อมาเห็น มันจะดูไม่ดี อย่านะ
เอานะ ผมรู้นะว่า คุณก็คิดเหมือนผมอะ
การ พักนี้คุณดูแปลกๆไปนะ ผมโทรหาคุณ คุณไม่ค่อยรับสายผมเลย
อ๋อ ฉันไปนวดออยนะคะ เลยไม่ได้รับสายคุณ
อ๋อ เออการ ช่วงนี้มีแขกมาบ้านเราเหรอ
ไม่มีนี่คะ ทำไมหรอ
เปล่านะ พอดีว่าผมได้ยินชาวบ้านเขาลือกันว่ามีแขกมาบ้านเราบ่อยมาก ผมก็เลยถามนะ แต่ก็ช่างเถอะ คุณนอนพักผ่อนเถอะนะ เอ่อพรุ่งนี้ผมมีดูงานที่ต่างจังหวัดนะ งั้นผมขอตัวไปเก็บของก่อนนะ
ค่ะ
จะเอ๋
ปล่อยนะอามนายจะทำอะไรเนี่ย
ขอกอดหน่อยนะไม่ได้เจอกันตั้งหลายวันเลย คิดถึงมากเลยรู้ปะ
แต่เป็นต่อมันเริ่มรู้แล้วนะ
จะไปกลัวมันทำไมหึตอนเนี้ยมันไปดูงานต่างจังหวัดละ ขอหอมแก้มหน่อยนะ
ไม่ได้
ผมทนไม่ได้ละ
เหมาะสมกันจริงๆเลวจริงๆ ผีเน่ากับลงหัว
ต่อ นี่คุณมาได้ไงอะ
พี่เอ็ม จับมัน ครับคุณต่อ ปล่อย ปล่อยนะ มาได้ไงไงเหรอ สิ่งที่มึงทำอ่ะ มึงอย่าคิดนะ ว่ากูไม่รู้ มึงรู้ไหม ว่ากูรู้ได้ยังไง ไม่ครับพี่เอ็ม
คุณต่อครับ ช่วงนี้ผมเห็นคนแปลกหน้าเข้ามาบ้านคุณต่อบ่อยมากเลยนะครับ
เอ่อ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับน่าจะเป็น เพื่อนกันนะครับ
เหรอครับคุณต่อ งั้นงั้นเดี๋ยว ผมส่งรูปให้คุณต่อดูไหมครับ
โอเคครับ กล้าทำกับกูขนาดนี้เหรอ มึงไงอาม กูผิดหวังในตัวมึงมากเลยนะ กูสาวไว้ใจมึง แต่มึงกลับเนรคุณกูแบบนี้อะ
คุณ ฉันผิดไปแล้ว ฉันขอโอกาสนะ นะคุณนะ
ให้โอกาสอย่างนั้นเหรอ พวกมึงชอบแอบอิดกันนักใช่ไหม ได้ พี่เอ็ม
ครับคุณต่อ
เอาไปข้างนอกลากไปหน้าหมู่บ้าน
ครับคุณต่อ
มา มานี่ ปล่อยอาม เอากันต่อสิ เอาสิ ทำไม ฮะ ทำไมไม่เอา อย่าเอากันนั่งไม่ใช่เหรอ เอาสิ เอาสิ กูผิดเอง ที่กูไม่มีเวลาให้มึง แต่พวกมึงสองคนน่ะ ไม่จำเป็นต้องตอบแทนกูด้วยการไปชู้กันแบบนี้นี่ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปอ่ะ มึงอย่าหวังนะ ว่ามึงจะได้อะไรจากกู ส่วนบ้านหลังนั้นอ่ะ กูไม่กลับไปเหยียบหรอก สกปรก เสนียดมันจะติดตัวกู พี่เอลครับ
ครับคุณต่อ
ผมต้องขอโทษพี่ด้วยนะครับที่พี่ต้องมาเสียงานเพราะผม ต่อไปนี้พี่มาทำงานกับผมนะครับ
มันจะดีเหรอครับคุณต่อ
ดีสิครับ
ครับคุณต่อ
อ๋อ ก่อนที่พี่จะไปอ่ะ ผมฝากพี่ช่วยถ่ายคลิปประจานไอ้สองตัวนี้หน่อยนะครับเอาให้มันสองคนอ่ะ ไม่มีที่ยืนในสังคมเลยนะครับ
ครับคุณต่อ
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
คุณ คุณ คุณอย่าไป คุณ
จะทำอะไรอ่ะ
คุณ
อย่านะ
คุณ คุณอย่าไปคุณ
ทำอะไรอ่ะ
คุณ
อย่า
อย่านะ
หยุดนะ
อย่าถ่ายนะ อย่า
อย่านะ จะถ่ายเลย
อย่าถ่ายนะ อย่าถ่าย อย่าถ่ายนะ อย่า อย่าถ่ายนะ
ไปดิคุณอยู่ทำไม
อย่า
คุณทำอะไรอ่ะหยุดได้
อย่านะ